อะไรที่ทำให้เรามีความสุขเราก็ควรจะทำซะ จัน 안녕하세요 นะคะทุกคน วันนี้ day 12 ของฉัน ก็คือวันเนี้ยฉันค้นพบว่าแบบอะไรที่ทำให้เรามีความสุขเราก็ควรจะทำซะ ดังนั้นวันนี้ฉันก็จะไป Guri อีกครั้ง เพราะว่าวันนี้ฉันจะไปกินโบแบกบชังที่พี่กงมยองไปกินนะทุกคน แล้ววันนี้เนี่ยก็คือวันนี้ฉันจะนั่งบัสไป Guri ซึ่งปกติฉันนั่งใต้ดินใช่ไหม แต่วันเนี้ยฉันจะนั่งบัสไปแล้วก็บัสกลับ ฟังวันเนี้ยมาผิดทางเลยทุกคนมัวแต่พูด นั่นแหละ เดี๋ยววันนี้ฉันจะต่อบัส ก็คือเราจะต่อบัส2สาย ตอนแรกเนี่ยเป็นสาย 270 ก่อน แล้วเราก็จะไปต่ออีกทีหนึ่ง ตามที่ Naver Map บอก ก็คือไปตามนั้นแหละทุกคน ตอนนี้บัส 270 ฉันกำลังจะมาละ ฉันต้องรีบเดิน เราจะไปขึ้นบัสกันตรงนี้ทุกคน เฮ้ยทุกคนเห็นปะว่าเนี่ยคือเลนของบัสเลย ปังอะทุกคนตอนนี้เดี๋ยวเราต่อบัสอีกหนึ่งที่ไปอีกครึ่งชั่วโมงแล้ว ตอนนี้ฉันกำลังรอบัสเลข 30ไม่มีใครเลย มีแค่ฉันกับคุณป้า2คน แล้วก็มีคุณลุงคนขับอีก1คน เราจะนั่งสายนี้แล้วก็ไปลง Guri ได้เลยทุกคนทุกคนพี่กงมยองเคยบอกว่าแบบการนั่งบัสจาก Guri ไปโซลจากโซลไปกับ Guri อะไรประมาณนั้นอะก็คือไม่ได้เป็นที่นิยม แต่ฉันไม่คิดว่าแบบมันจะไม่เป็นที่นิยมขนาดเนี้ย ตอนนี้คือแบบฉันเหมาบัสไปกูรีเองทุกคน เอาจริงใบไม้เปลี่ยนสีแถวนี้สวยมาก จันฉันอยู่ที่กูรีแล้วทุกคน ตอนนี้เรากำลังจะเดินไปกินโฮเบกบชังตามพี่กงยองทุกคน ตอนนี้ฉันกำลังเดินไปกูรีชีจัง ไม่ก็ รู้สึกดีมากเลยอ่ะนี่แหละ ไปที่ไหนแล้วเรามีความสุขฉันก็จะไปโอเค มากูรีก็คือต้องมากูรีทุกคน นี่ไงทุกคนกูรีชอนทงชีปัง กูรี traditional market นี่ อันนี้คือที่พี่กงมยองมาเดินใช่พี่กงมยองเคยมาเดินใน We Got Married ทุกคน happy มาก หน้าฉันคือไม่ไหวแล้วนะ <laughs> แสงคือไม่ได้เลย นั่นไงโบแบกบชังทุกคนเห็นหรือยังตรงนั้น นี่ไงเดี๋ยวฉันจะไปกินโบแบกบชัง มากินตามพี่กงมยองทุกคนฉันมาแล้วและอันนี้คือที่ฉันสั่ง ยาแช่กบชังกับคงกิบับทุกคน ร้านฉันได้มาแล้วทุกคน จาน 잘 먹겠습니다ทุกคนฉันไปกินมาเสร็จหมดละ ถ้าให้แนะนำนะฉันแนะนำร้านอีโมเน่เหมือนโดยอง ก็คือแบบว่า รสชาติอะเหมือนกันเลยทุกคนรสชาติแบบไม่ได้ต่างกันมากขนาดนั้นในเมนูนี้อะนะ แล้วแต่ว่าที่ต่างกันคือ service ร้านอีโมเน่คือดีมากคือเจ้าของร้านคือยิ้มแย้มแจ่มใสอะทุกคนแต่ว่าร้านนี้ก็คือแบบอึมครึมอึมครึมแบบ นั่นแหละ ฉะนั้นให้ฉันแนะนำอีโมเน่ทุกคนไปกินตามโดยองเถอะ แล้วเดี๋ยวเนี่ยฉันจะไปกินบาสกินโรบินแถวแถวจางจาเลคพาร์คทุกคน ไป จะไปกินรสอัลมอนด์บงบงบงที่โดยองชอบนะ แถวตรงนี้ก็คือข้างหลังโรงเรียนโทพยองทุกคน นี่ โทพยองโกดึงฮักเกียวคือแถวเนี้ยมีโรงเรียนเยอะมากคือเดินมาน่าจะเจอประมาณ5โรงเรียนแล้วทุกคน มีทั้งกูรีทั้งโทพยองแล้วก็แยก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 ออกไปอีกโคตรเยอะ รีวิวฝั่งนู้นสวย กัน ตรงนั้นจะมีบาสกินร็อบบินทุกคน มีสตาร์บัคมีหลายอย่างอ่ะ เดินไปกินได้ จานฉันได้อัลมอนด์ดูบงบงมาละ เดี๋ยวฉันจะไปนั่งกิน อุโมงค์นี่ก็คือยังสวยเสมอ ฉันก็คือไปหาที่นั่งกินอัลมอนด์ดูบงบง ฉันได้ที่นั่งกิน อัลมอนด์ดูบงบงแล้วที่สงบเงียบ ที่โดยองเคยมาถ่ายรูปอยู่ตรงนี้ทุกคน แต่ฉันนั่งตรงนั้นไม่ได้เพราะว่าแดดร้อน อ่ะ น้องไม่โฟกัสอะ ว้าวทุกคน กลับแล้ว ฉันกลับแล้ว กลับด้วยบัสเหมือนพี่กงมยองด้วย ไป Guri นี่ไง ตอนนี้เรากำลังมา มันเป็นทะเลสาบชอกชอนนะทุกคน อยู่ที่จำเชียวนะทุกคน เขาบอกว่าช่วงใบไม้เปลี่ยนสีจะสวยมาก ทุกคนทะเลสาบนี้คือยาวมาก คือสามารถเดินไปจนสุดนู่นได้อะ คือเดินไม่สุดอะทุกคน นี่ เดี๋ยวเราจะไปหาน้องเป็ด น้องเป็ดตัวนั้น คือน้องอะอยู่แค่1 เดือน ก็คือเดือนหนึ่ง
Out of cue, innocence can be a young man's game. Signed up for the hall of shame. I wish I knew
น่ารักอ่ะ
how much I miss.
โอ้โห ใครอยากมาช็อปลอตเต้ที่จำชิวก็คือปังอ่ะ นี่ก็ลอตเต้ทุกคน ทุกคนย่านนี้คือคึกคักมาก คึกคักไม่ไหว มีห้าง มีแบบนักศึกษาเยอะมากอ่ะ ใครอยากมาแบบ อยากมาก็ฉันว่าควรจะมาสักครั้งหนึ่ง อุ้ยน้องอาจารย์ คือฉันถ่ายไม่คน เอ้ย คือฉันถ่ายไม่ทันคนแรกๆอ่ะ ทุกคนตอนนี้ฉันกลับเอาของไปเก็บ ฉันก็ออกมาอีกครั้ง เพราะว่าฉันจะไปกินข้าว วันนี้ฉันจะไปกินร้านเดิม Kitchen Soup คือเป็นร้านที่อร่อยมากจริงๆอ่ะทุกคน ถ้าใครมาก็คืออย่าลืมมาตาม ว้าว ทุกคนตอนนี้ฉันกำลังเดินไปร้าน Kitchen Soup ร้านเดิมที่ฉันไปตาม A Cup of Coffee อ่ะ ที่มี 4 คนนั้นที่ A Cup of Coffee Part 1 อ่ะ คืออร่อยมากจนฉันต้องไปซ้ำอีกรอบหนึ่งวันนี้ นี่ไงล่ะ ฉันกลับมาอีกครั้งกับร้าน Kitchen Soup คนดูน่ารักมาก ฉันจะกินอันนี้แล้วก็ Pink Lemonade นี่ไง น่ากินมาก อร่อยมาก แล้วเขาก็มีไฮโบ ไฮโบ ไฮโบ มันน่ากินจริงๆนะ มันอร่อยจริงๆ ฉันแบบอยากกิน2จานอะจริงๆ ฉันกำลังมามังวอนชีตังทุกคน ว้าว ทุกคน มังวอนดงนี่คือควรจะมาสักครั้งหนึ่งอะ มีของกินเยอะมาก แล้วก็มีผลไม้ที่ถูกด้วยทุกคน ฉันมาซื้อองุ่นชายมัสแคทเรียบร้อยแล้วทุกคน เดี๋ยววันนี้ฉันจะไปชิม ได้มาเรียบร้อยทุกคน ถุงคือ <laughs> อะไรเนี่ย ง่ายๆเนี่ย ส่วนตอนนี้ฉันกำลังเดินไปกินทีรามิสุมังวอนทุกคน คือมันอยู่ใกล้กันเมื่อกี้ฉันเห็น อยู่หน้านี่เองอะอยู่ใกล้กันมาก ใกล้กับมังวอนชีจังอะมังวอนมาร์เก็ตอะทุกคนใกล้กัน ฉะนั้นถ้าใครมามังวอนมาร์เก็ตก็อย่าลืมมากินทีรามิสุมังวอนทุกคน ทุกคนคือร้านนี้ ซึ่งฉันซื้อแบบ take away มาเรียบร้อยทุกคน นี่ก็คือชายมัสแคทที่ฉันซื้อมาเมื่อคืนไงล่ะ นี่เห็นอันนี้ไหม ฉันแอบบิดมากินหนึ่งลูก นี่คืออีกหนึ่งสิ่งที่เมื่อคืนฉันซื้อมา นี่ มังวอนดงทีรามิสุทุกคน แต่ว่าตอนเนี้ย ฉันขอแกะก่อนนะ ก็คือต้องกินคู่กับผงชาเขียวข้างบน เพราะว่า ผงชาเขียวอะมันขมอะทุกคน มันก็เลยตัดกันพอดีอะ